อรุณสวัสดิ์ครับท่านผู้ชมครับ วันนี้รายการมองโลกแบบวิกรมนั้นอยากจะมาพูดถึงเรื่องที่ถือว่าสร้างความไม่สงบให้กับสังคม สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นสร้างความเสียหาย ในประเทศไทยอย่างมหาศาลนะครับ ถ้าว่าไปแล้วความขัดแย้งของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ถือว่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมาตั้งแต่ปี สองห้าสี่เจ็ด ระยะเวลาถึงยันวันนี้แล้วก็ถือว่าเกือบเก้าปีเลยนะครับ ซึ่งสร้างความเสียหายให้กับคนไทยในช่วงปี สองพันห้าสิบห้า นะครับมี สี่สิบ วันเท่านั้นนะครับที่ปลอดจากความรุนแรง เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดมีความเสียหายนะครับถึงประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน กับหกสิบ ครั้งเลยทีเดียวแล้วทำให้ผู้คนนั้นเสียชีวิตถึง สามพันสามร้อยแปดสิบ คน หรือบาดเจ็บนั้นประมาณ แปดพันสี่ร้อย คนในช่วงที่ผ่านมาเราเสียงบประมาณไปถึง หนึ่งแสนแปดหมื่นสามพัน กว่าล้านเลยทีเดียว ถ้าเกิดว่าเราจะแก้ปัญหานะครับเราต้องมองกลับนะครับว่า ปัญหานั้นมันมีที่มา มันมีจุดเริ่ม หรือมีเหตุผล หรือเขาต้องการอะไร ผมว่าตรงนั้นนะครับถือว่าเป็นสิ่งที่รัฐบาลไทยก็ดีสังคมไทยก็ดีควรจะต้องเข้าใจผมเชื่อว่าการเกิด ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนั้น น่าจะสร้างความทุเลา น่าจะสร้างความเข้าใจ แล้วน่าจะสร้างความปองดองขึ้นในเขตจังหวัดสามแห่งอันนี้นะครับเพราะว่าอาเซียนนั้นวันนี้เรามีนโยบายก็คือว่าทุกคนนั้นไม่มีพรมแดนไม่มีเขตแดน การเปลี่ยนแปลงของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นั้นจะส่งผลดีไม่ว่าอยู่ในเชิงเศรษฐกิจนะครับที่วันนี้มาเลเซียกับไทยนั้นมีมูลค่าทางการค้าทางชายแดนถึง สี่แสนแปดหมื่น ล้านบาทหรือแม้กระทั่งมีคนที่มาจากทางใต้เป็นนักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นชาวสิงคโปร์หรือชาวมาเลนั้นมีจำนวนมากถึงสองล้านคนเลยทีเดียว สิ่งเหล่านี้ครับ ถ้าเกิดว่า ความเชื่อมั่นกลับมาเหมือนเดิมในอดีต ผมเชื่อเหลือเกินว่าจะเป็นประโยชน์ครับ วันนี้อย่างไรก็แล้วแต่นะครับ จะขี่จังหวัดที่ไหนในผืนแผ่นดินนี้ เราก็เชื่อว่าทุกคนนั้นเป็นคนไทยครับ แล้วคนไทยนั้นทำไมเล่าเราไม่มารักกันทำไมเล่าเราไม่สามัคคีกัน นั่นก็คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกนะครับว่าเป็นเป้าหมายหลัก ของความร่มเย็นเป็นสุขที่จะเกิดขึ้นในประเทศเราและภูมิภาคเราครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามชมรายการมองโลกแบบวิกรม แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ